อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเป็น EP ที่ 2 แล้วนะทุกคน EP ที่ 1 เดี๋ยวผมแปะรูปตัว i ไว้ขวามือให้นะใครที่ยังไม่ดูนะเพราะว่าผมทำไปแล้วนะเปิดได้ประมาณนี้นะครับนี่ได้เสื้อมา 2 ได้นี้มา 1นะครับแล้วก็ได้ปลาได้ช้างมาอีก1นะครับ ก็มาดู EP 2 อีก 50 กล่องว่าจะได้อะไรนะครับ ไปครับ50 กล่องเลยแล้วกันจะจัดเหมา ได้จากอันนี้ครับเมื่อวานนี้ที่ผมไปเล่นนะครับ ไอกิจกรรมเติมไป 5,000 มาได้มาอีก40 กล่องนะ ก็เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าขอมือ กับเท้าก็พอละไม่อยากอะไรเยอะแยะนะผมแต่อย่างแรกเปิดมา EXP 500,000 ก่อนเลยสเต็ปเดิมนี่ไง เฮ้ยไปต่อครับนี่ไง2อันติด3อันติด4อันติดโอ้โหที่ทุกคนมัน EXP ให้กูเวล60เลยไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ โห50กล่องนี้ไม่มาสักอันนี้ผมก็น้อยใจเด้อทีมงาน หูเลทอย่างนี้ดูเรื่องแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไง EXP 300,000 มาแล้วไง เอาแล้วไง2 5อันไง โอ้โหเลทเอาแล้วไง เอาแล้วไง EP นี้เหมือนจะงอมว่ะ อีห้า
รีตัวก่อนพี่ต้า
ดีตัวน้องโอ้โหไม่ไหวว่ะเชี่ยเลทอย่างนี้
เออ
เอาไว้ดีตัวทุกคนโอ้โห เมื่อวานนี้ได้ต้อง4ชิ้น เชี่ยวันนี้กูไม่สักชิ้นเลยเหรอ ฮะ เปิดได้เลย
ไอ้เหี้ยเปิดผิดไข่หรือเปล่าเนี่ย
เปิดผิดไข่ไว้เนี่ยเอาไงกูผิดไข่ไว้เลยน้อง โอ้โหรีตัวแล้วมัน โอ้โหแล้วต้องเปิดไข่นี้มั้ง ฮะ ไอเลทอะไรอ่ะ เปิดไข่นี้ไม่มาเลยเปิดไข่นั้นมาถาวร
เปิดข้างนอกดีกว่าวะพี่ตาพี่ชายเห็นชื่ออะ
ข้างนอกมันเห็น มันเห็นนะเด็ก วอลเลตไม่ไหวแล้ววอลเลตไม่ไหวแล้วไป โอ้สมุด เอาทำไมวะสมุดเนี่ยโอ้โห โอ้ช้างมาว่ะ
เฮ้ย
ช้างเหมือนเดิมเลยว่ะ
ดูไอ้นี่ก็ดูง่ายพี่ช่องขยับก็รู้แล้วว่าของออก
ใช่เหรอ ข้างนอกก็ได้มาข้างนอกก็ได้มาข้างนอกอีก19กล่องทุกคนเปิดที่หน้าร้านเราเนี่ยแหละ แล้วกดสูตรก่อนนะต้องกด EP เครื่องไว้อันหนึ่งก่อนปรับเนี่ยแหละสูตรหนึ่ง
สุดอะไรวะ
สูตรเตี๋ยวดิโอ้โห700,000 500,000 3ลดลงมาเรื่อยเลยนะ โอ้โหสงกรานต์นะมันทำไมวะเนี่ย700,000
เฮ้ย
700,000 700,000 500,000โอ้โหทุกคน50กล่องนี้ เฮีย
ช่อง ว่าจะไปเปิดตามไม่เปิด
50 กล่องทุกคน เลทไม่ไหวว่าตอนเช้าอ่ะนี่เช้าวันที่2เลยนะ โอ้โห ได้มาตัวเดียวช้างตัวเดียวเอง
ปรับหรือเปล่า
โอ้โหได้ช้างมาตัวเดียวเองทุกคนเอามันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห งอมครับทุกคนไปคิดอะไรเยอะละโคตรเลทโอ้โหช้างอีกตัวหนึ่ง
<laughs>
ช้าง ขอเก่งนะช้างช้างได้ไหมอ่ะบอด
ไอ้เหี้ย
โอ้ เจริญพรญาติโยม โอ้โห โอ้โหช้างกูช้างอีกตัวหนึ่งไปเฮ้ยปืน
เฮ้ยกินน้ำ <chuckles>
โอ้โหตกใจอะไรอ่ะไม่ได้อะไรเลยทุกคนเด็ดวันนี้ก็ เดี๋ยวเราดูดิ <laughs> ได้ช้างมาสองตัวนะทุกคนนะแล้วก็ได้บอร์ดมาหนึ่งนะครับบอร์ดก็
ก่อนเลย
โอ้โหบอร์ดก็หน่อมแนมเหลือเกิน นะครับแล้วก็ได้ปืนมาหนึ่งปืนมันปืนเป็นปืนอะไรปืนใหม่ไหมเนี่ยปืนใหม่หรือปืนเก่าโอ้โหปืน2ขีสเปรย์อาจจะขายได้เดี๋ยวลองดูก่อนสกายเขาดูหน่อยนะสกาย
ช้างบวกอะไร ไว้ก่อนอ่ะ ของแต่งตัวไง
โอ้โหปืน M เดียวปืน
ของแต่งตัว
M หนึ่ง เราดูช้างหน่อยนะช้างราคาตกเยอะไหมครับช้างก็ โอ้โหช้าง 8M ทุกคนช้างตอนนี้เหลือ 8M แล้ว 8M 8M ก็ 20M โอ้โหกูซื้อมา50กล่อง50กล่องมันประมาณกล่องละ600,000 6 5 30ขาดทุน 10M ถามว่าขาดทุนไหมผมว่าไม่น่าขาดทุนหรอกเพราะว่าเราได้ EP มาด้วยถูกก็โอเคแหละไม่เป็นไรก็ถือว่าค่อนข้างจะเจ็บน้อยแต่ก็เจ็บนะ โอเคครับคลิปนี้ขอ30ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก็จุกๆไปใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้วครับ ไม่เป็นไร